ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ นางสาววัชรินทร์ สุภากาวี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คติประจำใจ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หน้าที่การสอน ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย งานพัสดุ งานยกระดับผลสัมฤทธิ์วิชาภาษาไทย งานกิจกรรมเรียนฟรี สิบห้า ปี งานวิจัยในชั้นเรียน งานสหกรณ์ออมทรัพย์โรงเรียน งานครูเวรประจำวันพุธ งานครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผล หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ประเด็นท้าทาย เรื่อง พัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้เรื่อง คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป ชุด พัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ เรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของพยัญชนะควบกล้ำไม่ถูกต้อง และไม่ชัดเจน มีความเข้าใจเนื้อหาที่คลาดเคลื่อน ไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้ที่เรียนกับชีวิตประจำวันได้ วิธีการดำเนินการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้หลักการทำงาน แอดดี้ โมเดล บาย ครูหนิง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีความรู้ มีทักษะการอ่านออกเขียนได้ในเนื้อหาเรื่องคำควบกล้ำ ในบทเรียนสำเร็จรูปชุด พัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ เรื่อง คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ โดยมีคะแนนเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างก่อนเรียน และหลังเรียน ระดับคะแนนก่อนเรียน เฉลี่ย หกสิบสี่จุดแปดห้า และคะแนนเฉลี่ยหลังเรียน แปดสิบจุดสองห้า เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดสี่ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีความรู้ เข้าใจในเรื่องของคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมากยิ่งขึ้น จากการเรียนในบทเรียนสำเร็จรูปชุด พัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ เรื่อง คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ และนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้ สรุปผลการดำเนินงาน ด้านนักเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการอ่านออกเขียนได้ในเนื้อหาเรื่องคำควบกล้ำสูงขึ้น ด้านครูผู้สอน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขันรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับภาคเหนือ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เพชรน้ำหนึ่ง ประเภทครูผู้สอน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนได้รับการยกย่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาภาษาไทย สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ เหรียญทองอันดับหนึ่ง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือ สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ